ไอ้สอง
บักแดวคอมาออกเนี่ย
ไอ้สอง
เอ้ยแม่มาเลยแม่
เจ็บ
เอ้ยรู้
นิ้วมันเหนียวมันจะใส่หนาว
เอาเอ้ยเจมดูมือแม่มาเลยดิเจม
เอาเรื่องอะไร
มันเอาออกมาได้นี่มันฟิตนะ
มึงก็คอยหมุนก็คอยขยับ
เอาแม่ แม่มาเลยแม่แม่บอกแล้วมึง นิ้วซีจังไดก็ว่าติดว่าแม่นิ้วกลางนี่
หน้าตามันซีดแล้วเว้ย
มันเข่าตรงคอ
เดี๋ยวกูไปเอาสบู่มา
ใส่ผมเนี่ยมูผมนิ้วติด
สบู่เซเว่นเท่าไหร่ เอามันตีหลีมาออกแม่บักแล้วขอขวดแมงเอ้ย เอามึงว่าออก
มันบอก
เจ็บ
โอ้ย
มันบอก
เอ้ยนิ้วเลื่อนนิ้วเลื่อน
อ๋อมันเจ็บเดี๋ยวเอาเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
ทำเป็นเล่นไหมไปเอาสบู่มา
โอ้มึงหมดเลยมึงกับพวกออกดอกคนเมียงอะไรโซ่โง่อะไร
กูบอกแล้วจะส่งงวยลวกลูกเอ้ยเขาเอ้ย
แน่นลี่หลีวะ โคตรแน่นเลยสัตว์
ขอดูหน้าคนโง่หน่อย
เดี๋ยวมันหมดตลกเลยนี่
เอ้ย
อ้าว
ขอดูหน้าคนโง่หน่อยครับ
เกี่ยวเด้อ
เออ
เอามาออก อ๋อมันเอาออกมาได้อีหลีเด้มันเจ็บ
สบู่เจ็บก็ต้องยอมหรอมึงได้แค่ช่างเอา
โอ้
บอก
มันออกมาได้อีหลีเด้
เราจะโซ่โง่
บอกแล้วอย่าให้ลูกลูก
มันมาของไหน
มึงกระเป๋าเห็น
โอ้ออกข่าวนี่ห้าเลย
เอาลูกอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูยกโต๊ะมากินเหล้าหน่อย
นิ้วมันเสียอะไร
ใครอยู่โต๊ะ
ฮะ
เต้ใครอยู่โต๊ะ
มีแบบเป็นมาได้
หมุนได้โยน
มันเจ็บ
นิ้วติดบ่
โอ้ข้าจะเก็บมันกับพวกออกตัวบอกคุย
มีมีดไหม
มันบอกมันติด
มีดอยู่มีมีดอยู่
บอกคุยบนนึงมันก็บอกออก
อ๋อมึงดึงดูเอา
แล้วมึงไปแย่ทำไมดิบัว
มาเดี๋ยวตีสองมา
มึงไปแย่ทำไม
รอกูเดี๋ยวตีสองออกมา
เอาครับเขาสามารถนะครับเขาเป็นอะไรครับเขาเป็นอะไร
มันบอกอีหลี
แม่งมันจะไปแย่ทำไมเนี่ย
ทำไม
เดี๋ยวอะไรนี่เดี๋ยว
โอ้บักอวดแมงเอ้ย
เขาสามารถไหนเป็นอะไรครับเพื่อนสามารถไหนไม่ยังไม่ยัง
เดี๋ยว มีด